สวัสดีครับ พบกันใน อี อี ซี จุดเปลี่ยนประเทศไทย วันนี้อยู่กับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับ อบต.แสมสารจังหวัดชลบุรีได้จับมือกับ อี อี ซี เดินหน้ายกระดับพื้นที่เป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษครับ วางแผนนะครับที่จะจัดสร้างหมู่บ้านเวลเนส สร้างทั้งที่พักหรู คอนโดมิเนียม และศูนย์ดูแลสุขภาพไฮเทคแบบครบวงจรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะดึงดูดให้ชาวต่างชาติ เข้ามารักษาสุขภาพในประเทศไทย หรือว่าเกษียณอายุในบ้านเราครับ โดยนายสุรเดชวันคาวิสันที่ปรึกษาพิเศษ องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกล่าวว่าอบต.แสมสารเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย ตามแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของ อี อี ซี และขณะนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอแผนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเวลเนส ตำบลแสมสาร ให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.พิจารณา เพื่อเดินหน้าส่งเสริมการลงทุน ยกระดับเป็นแสมสารเวลเนส สร้างธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ครับเบื้องต้นนี้นะครับโครงการนี้จะดำเนินการบนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดแนวชายฝั่งทะเล มีแผนดึงการลงทุนจากภาคเอกชนที่มีความพร้อมด้านการเงิน และศักยภาพในการดูแลสุขภาพ เข้ามาดำเนินการเช่าพื้นที่ดังกล่าวในระยะเวลาสูงสุดถึง สามสิบ ปี ในการพัฒนาหมู่บ้านเวลเนส ทั้งการก่อสร้างบ้านพักแบบ luxury ประมาณ สามสิบ หลังการพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมขนาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ห้อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อย่างเช่นฟิตเนส สปา และพื้นที่ทำกิจกรรมสันทนาการ รวมถึงการพัฒนาก่อสร้าง เป็นหน่วยบริการด้านสุขภาพแบบครบวงจร และมีความทันสมัย โดยมีเป้าหมายมุ่งรองรับในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รักและใส่ใจสุขภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยววัยเกษียณ หรือผู้สูงอายุชาวต่างชาติ ที่เป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ มีความสนใจต้องการเข้ามาพักพำนักอาศัยในระยะยาว ให้สามารถท่องเที่ยวใกล้ชิดกับธรรมชาติได้อย่างสบายใจ และยังเข้ารับการรักษาสุขภาพ หรือว่าดูแลรักษาโรคประจำตัวได้อย่างต่อเนื่องจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับรวมถึงได้วางแนวทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวและบริการจากชุมชน มุ่งสร้างประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่สูงสุด อย่างเช่น การจัดทำแพ็กเกจการท่องเที่ยว มีกิจกรรมดำน้ำดูปะการัง ส่งเสริมการขายอาหารทะเล สินค้าเกษตรและสินค้าชุมชน ช่วยให้เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ จากปัจจุบันรายได้ของคนในพื้นที่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ หรือเฉลี่ย สามแสน บาทต่อคนต่อปีเลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับรายได้จากการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว จากปัจจุบันอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ล้านบาทต่อเดือน และส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยครับ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะมีความชัดเจนและผ่านการพิจารณาจากสกพอประกาศให้พื้นที่แสมสารเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษได้ภายในปีนี้หลังจากล่าสุดนายทัชพล กาญจนกุลรองเลขาธิการสกพอได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความพร้อมของโครงการนี้แล้วครับซึ่ง อี อี ซี จะเป็นผู้หานักลงทุนที่มีความเหมาะสมเข้ามาหารือกับทางอบต.แสมสารอีกครั้งคาดว่าจะดำเนินการได้ในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้เบื้องต้นมีนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติให้ความสนใจจำนวนมากและจะเร่งรัดให้เกิดการเดินหน้าขั้นตอนหาผู้ลงทุนเซ็นสัญญาเพื่อให้การก่อสร้างโครงการนั้นเกิดขึ้นได้ภายในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นอกจากนี้อบต.แสมสารยังเสนอให้ อี อี ซี พิจารณาจัดทำวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายสามารถพำนักในระยะยาวได้สูงสุด หนึ่ง ปีและได้รับสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมนอกเหนือจากปัจจุบันที่ทาง บี โอ ไอ ได้เปิดตัววีซ่าประเภทใหม่และเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นวีซ่าที่เหมาะสมต่อนักลงทุนมากกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนั้นมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากหากว่าเราสามารถที่จะยกระดับบริการทางการแพทย์ควบคู่ไปกับการเดินหน้าพัฒนาการท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานระดับสากลก็เชื่อแล้วครับว่านี่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับที่ทำให้เราสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาลและนี่ก็คือ อี อี ซี จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้สวัสดีครับ